พร้อมไหม
เอยโยเอยโยสวัสดีครับ
เริ่มเลยใช่ไหมครับ
เริ่มเลยค่ะ จากเรื่องอะไรเอ่ย
อะไรนะครับ
เริ่มต้นนะคะแนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมเอิร์ธกัสมนนันท์นามวิโรจน์ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผมแซนต้าพงศพักอุดมโพธิ์ครับ
สองคนนี้ 7 Project ของเราเรื่องอะไรเอ่ย
เรื่อง Would You Be My Love ครับ
Would you be my love ครับ
เรื่องนี้เพลงอะไรคะ
เพลงชื่อเดียวกับเรื่องนะครับ Would you be my love ฮะ
ใช่ ครับ
ใครร้องเอ่ยของเรา
ก็คืออย่างเพลงนี้เนี่ยเอิร์ธความจริงเอิร์ธอะไม่ค่อยตอนความจริงมันเป็นเพลงเอิร์ธคนเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่า
ใช่แต่ว่าเอิร์ธร้องไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ได้ <laughs> คือแบบร้องไม่ค่อยแข็งแรงน่ี้เออแล้วก็เลยแบบให้น้องมาช่วย
ใช ตาก็เลยไปช่วยครับก็เลยเป็นร้องสองคนครับ
ครับก็เลยกลายเป็นเพลงคู่ครับผม
คือร้องด้วยกัน
ใช่ครับ
เป็นเพลงสไตล์แบบไหนคะ
เป็นเพลงแนวสดใส
ใช่ครับ
สว่างสว่างความหมายแบบ
โลกสดใสครับ
happy happy ฟังแล้วแบบได้พลังบวกประมาณเนี้ยครับผม
ใช่ครับ
แล้วคอนเซ็ปต์ของเรื่องเราสดใสอะไรยังไงบ้าง
โอ้ยคอนเซปต์ของเรื่องราว
อื คอนเซปต์ของเรื่องเรา
พล็อตคร่าวๆใหญ่ๆเลยนะฮะก็ จะได้เห็นบทเอิร์ธในบทบาทที่ร่าเริงสดใสขึ้นไม่ได้เหมือนเรื่องก่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ก็ยังมีเศร้าอยู่
ก็ยังมีบ้างมันจะมี conflict ในเรื่องมันปกติให้มันเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็น
อ่ามีบ้าง ใช่
จุดน่าสนใจของเรื่องอะไรอย่างนี้แต่ต้องมาติดตามกันคือในเรื่องอาจจะไม่ได้มีแค่สองคนนะครับ
ใช่ ครับ
<laughs> ก็คือจะมีนักแสดงคนอื่นอีกอะไรเงี้ยครับผมแต่คืออยากให้ติดตามจริงๆรับรองว่าพล็อตเรื่องน่าสนใจสนุกแน่นอนครับ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
ของน้องเอิร์ธเนี่ยคือ ไม่ได้พลิก character เท่าไหร่แค่ไม่เหมือนจากเรื่องก่อนๆหมายถึงว่าเราสดใสอยู่แล้วของซานต้าคะ
ใช่ครับใช่
ของป้า
อันนี้คือเรื่องแรกหรือเปล่า
ใช่ครับนี่เป็นเรื่องแรกก็ค่อนข้างพลิกจากตัวละครเอ้ยแบบตัวจริงอยู่เนาะ
ตัวตนอ่ะ
ใช่เพราะว่า
ใช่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 
มีความแบบ เรียกว่าไงอะมีความแบบสุขุมขึ้น
มันจะสุขุมมันจะขรึมขึ้น
ใช่ขรึมกับคนที่ไม่รู้จักขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
ประมาณนั้นเขาจะเป็นคนนิ่งๆถ้าในเรื่องอะไรเงี้ยครับผม
แต่ว่าเวลาสนิทก็ลีลาเฮฮาร่าเริงเหมือนปกติครับ
ครับผมแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเออรู้สึกว่าจุดพอยที่น่าสนใจของเรื่องก็จะเป็นเรื่องเขาเอาเรื่องแบบบูลลี่อะไรเงี้ยเข้า
ใช่ครับ
มาเป็นแบบพอยในเรื่องอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ใช่
LGBT นั่นนี่อะไรเงี้ยครับก็รอติดตามว่าเขาจะตีแผ่ในรูปแบบไหนนะครับผม
ครับ
และด้วยความที่ซานต้าค่ะใหม่มากเลยเอิร์ธมีแนะนำอะไรยังไงบ้าง
โอ้ยแนะนำเหรอ คนนี้เหรอโอ้ย
แนะนำอะไรครับ
แนะแนะนำไปบ่อยแล้วครับไม่ค่อยฟัง
เฮ้ยฟังอยู่
ไม่ต้องห่วงครับน้องทำได้อยู่แล้วเชื่อว่าน้องทำได้หายห่วงฮะใช่ไหม
ใช่ทำได้ครับ
ต้องรอดไปด้วยกันครับผม
แล้วเรื่องของเรานี่คือเปิดกล้องไปยังคะ
ความอันที่จริงแล้วก่อนหน้านี้เคยมีคิวไว้แต่ว่า
ใช่แต่ว่าต้อง
พอดีติดสถานการณ์โควิดแล้วแบบ
ใช่ครับ
location แบบเป็นพวกมหาลัยโรงเรียนอะไรเงี้ยครับก็เลยเลื่อนมาก่อน
ใช่ก็เลยต้องเลื่อนออกไป
ครับผมแต่
แล้วแสดงว่าเรื่องนี้ก็คือจะย้อนไปในแบบเป็นตอนโรงเรียนเลยใช่ไหมคะ
โรงเรียนกับมหาลัยยังไม่บอกว่าเป็นอันไหนแต่ต้องรอดูฮะ
ใช่ครับ ต้องรอดูฮะ
เก่งไหม <laughs> ครับ
<laughs>
แสดงว่าของเรานี่คือก็ยังไม่ได้เริ่มถ่าย
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ แผนในการถ่ายทำ
plan ในการถ่ายทำ ก็คืออย่าง character อุ้ยจะ spoil เยอะไปไหมเนี่ยก็อื่น spoil ถึงจุดไหนอะ
เอาต้องไปนิดหน่อยนิดหน่อย
เอานิดหน่อยนิดหน่อยก็คือ
นิดหน่อยนิดหน่อย
เอ้ยต้องอยากให้ดูเพราะว่า ทุกคนอาจจะจบในตอนของตัวเองอาจจะบอกก่อนคือมันจะจบในตอนของใครของมันแต่ว่าตัวละครอ่ะเขาก็จะเป็นแบบว่าจักรวาลเดียวกันอยู่อะไรเงี้ยครับอยากให้ติดตามอย่างแบบอาจจะมีพี่บุญพี่แซมมี่โผล่ในหลายๆตอนเอิร์ธเองก็โผล่ในหลายๆตอนอะไรเงี้ยครับซึ่งมันจะทำให้เรื่องน่าสนใจแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราโยงความสัมพันธ์ของตัวละครได้สนุกอะไรเงี้ยครับผมมันก็จะเป็นแบบอีกมิติหนึ่งของซีรีส์ของแบบเรื่องสั้นด้วยครับ
ใช่ครับ ใช่ อืม ครับ อืม ใช่
แล้วคือเหมือนกับ
พูดบ้างเรา
ทุกคนเนี่ยค่ะแบบรอให้เรามาร่วมงานกัน
อ่า
ได้ร่วมงานกันแล้วเป็นยังไงบ้าง
ดีใจไหมทำไมเหวอเลยบอกบ้างพูดบ้างพูดบ้าง
รอให้เราได้ร่วมงานกัน
ใช่ใช่ใช่
อ่าก็รู้สึกดีใจครับที่ว่าที่ได้มาร่วมงานกันเนาะ
เก่งอ่ะเก่งเฉย พูดไปพูดไปเลยเราจะได้เดี๋ยวจะได้พูดเก่งๆ
อ่า
พูดไม่ออก โอเคครับก็
อ่ะช่วยพูดหน่อยช่วยพูดหน่อย
ดีใจแหละครับน้องตื่นเต้นรู้สึกว่าเดี๋ยวรอดูรับรองว่า ทั้งบท
อืม
น่าจะโอเคในหลายๆอย่างแล้วก็เรามาดูกันฮะว่าในเรื่องเราจะเป็นยังไงจะแบบ
ครับ แต่เอาจริงๆเรายังไม่เคยเวิร์กช็อปด้วยกันเลยเนาะ
ไม่ได้เวิร์กช็อปจริงๆจังๆเคยเจอกันบ้างประปรายอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ อืม
ใช่
ก็คือเราเริ่มเวิร์กช็อปแล้ว
เวิร์กช็อปใช่ครับทุกคนอะเวิร์กช็อปไปแล้วแต่ว่าก่อนหน้าเนี้มันจะเป็นคลาสที่คลารวมกันทุกคนอะไรเงี้ยครับอาจจะไม่ได้เจอกันโดยตรงขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
เวิร์กช็อป ไปแล้วครับ ใช่ฮะ อืม
ใช่เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยเอาจริงๆเราก็ไม่ได้จะมาคู่กันเพราะว่าแต่ว่าแบบเห็นว่าแบบ
เรา ใช่ครับ มีการแบบปรับเปลี่ยน
นั่นนี่ใช่แล้วก็เห็นแบบทุกคนแบบชอบด้วยแล้วก็เคมีแบบพี่นิวว่าโอเคเคมีได้อะไรเงี้ยก็เลยเอามา match กันใช่ครับ
ใช่ครับ อ่าก็เลยมีการเปลี่ยนบทกัน
แล้วอย่างเพลงนะคะ เตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
อย่างเพลงอัดไปเรียบร้อยแล้วครับ
เพลงอัดไปเรียบร้อยแล้วครับ
ได้ฟัง demo แล้วก็โอเคนะครับแบบรู้สึกว่า
โอเค อ่าผม
ดีกว่าที่คิดเออชอบ
ส่วนตัวชอบครับชอบมาก
ส่วนตัวชอบค่ะรู้สึกว่าเออเป็นเพลงที่สดใสแล้วดีใจนะว่าเรื่องเนี้ย ถึงมันจะมีแบบ
ใช่
อ่ะไม่พูดดีกว่า
<laughs> อย่าพูดอย่าเพิ่ง spoil ดีกว่า
<laughs> แต่มันได้เล่นเป็นตัวที่แบบว่าเออ น่ารักขึ้นเนี่ยอยากเห็นในบทบาทใหม่ๆครับผม
อืม
เพลงหรือร้องคนเดียว
อะไรนะครับ
ร้องด้วยกันหรือร้องคนเดียว
อ๋อร้องคู่กันครับร้องคู่กัน
ร้องด้วยกันครับ
ต้องรอติดตามนะครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวให้ฝากให้แฟนๆรอติดตามดีกว่า
ครับผม
ครับ ก็ฝาก ซีรีส์เรื่อง
พูดเลย
Seven Project ของพวกเรานะครับเรื่อง You Be My Love ครับรับรองว่าน่าสนใจและน่าติดตามแน่นอนครับ
Would you be my love ครับผม ใช่ครับแล้วก็ฝากทุกๆเรื่องแล้วก็ฝากนักแสดงทุกคนในเรื่องนะครับผมรับรองว่าวาบิซาบิของเราเนี่ยตั้งใจทำผลงานออกมาอย่างสุดความสามารถแน่นอนครับ
ใช่ครับ ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนครับ
ใช่ รอดูครับบ๊ายบาย